โอ้ย วันนี้ร้อนมากเลยนะมินิ
ถ้างั้นก็ได้เวลาทานไอศครีมแล้ว
ไอศครีมเหรอ
ใช่
เย
แต่เดี๋ยวก่อนเลน
้
ถ้าเธอร้องเพลงกับฉัน ทั้งทีฮีทาวน์ก็จะกลายเป็นเมืองไอศครีม
เมืองไอศครีม
มีแสงแดดในฤดูร้อน วันที่แดดจัด วันที่ร้อน มีแสงแดดในฤดูร้อน ต้องไอศครีม ต้องไอศครีม คือไอศครีมที่เราต้องการ เชอรี่ลูกใหญ่วางเอาไว้ วานิลาช็อกโกแลตที่เราชอบ เชอรี่ลูกใหญ่วางเอาไว้ ต้องไอศครีม ต้องไอศครีม คือไอศครีมที่เราต้องการ บัตเตอร์สกอตกับคุกกี้ครีม ไอศครีมคือสิ่งที่เราใฝ่ฝัน bubble gum สตรอเบอรี่ครีม ต้องไอศครีม ต้องไอศครีม คือไอศครีมที่เราต้องการ ตักขึ้นมาใส่โคนให้เธอ ท็อปปิ้งวัฟเฟิลด้วยนะ ตักขึ้นมาใส่โคนให้เธอ ไอศครีม ไอศครีม คือไอศครีมที่เราต้องการ ถ้าทางเลนจะชอบทานไอศครีมจริงๆ เด็กๆ ชอบทานไอศครีมอะไร บอกให้เรารู้ในคอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูป้อมอีกแล้วนะคะ วันนี้อากาศร้อนมากเลยอะ ทำยังไงดีนะ หิวด้วยอะ อืม ฮะ มีไอศครีมนี่นะ วันนี้เมนูของครูป้อม ทำเป็นไอศครีมดีกว่าไหมคะเด็กๆ เด็กๆชอบทานไอศครีมไหมคะ ถ้าชอบ เดี๋ยวเราไปทำเมนูไอศครีมกันดีกว่า แต่ว่า เมนูไอศครีมเนี่ยมันธรรมดาเกินไป นั้น เอาเป็น ไอศครีมทอดดีกว่าค่ะเด็กๆ เด็กๆอยากทำไหมคะ ถ้าอยากทำตามครูป้อมไปที่ห้อง cooking กันเลยค่ะ มาค่ะ เด็กๆคะเรามาเริ่มรู้จักอุปกรณ์อย่างแรกกันเลยนะคะ อันแรกไอศครีมค่ะ เด็กๆชอบไอศครีมรสไหนเด็กๆเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ วันนี้ครูป้อมใช้ไอศครีมโอริโอค่ะ อย่างที่สอง ขนมปัง เอ๊ะ ไอติมทอดทำไมมีขนมปังด้วยคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ อย่างที่สามใช้น้ำมันด้วยค่ะ ถ้าทอดเราก็ต้องใช้น้ำมันนะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการทำนะคะ วันนี้ครูป้อมขออนุญาตไม่ใส่ถุงมือนะคะ เด็กๆ แต่ว่าครูป้อมล้างมือสะอาดเรียบร้อยด้วยสบู่เหลวแล้ว ขั้นตอนแรกเด็กๆเอาขนมปังมาหนึ่งแผ่น กดตรงกลางนะคะ กดตรงกลางลงไปเลย แบบนี้ เสร็จแล้วไอศครีมค่ะ ไอศครีมวางลงไปเลย เสร็จแล้วขนมปังอีกหนึ่งแผ่นวางทับด้านบนนะคะ ใช้ถ้วยกลมๆหรือว่าแก้วน้ำก็ได้ค่ะ ทับลงไปเลยค่ะ แบบนี้ อืม ให้ขนมปังมันขาดออกจากกันนะคะ หมุนๆนิดๆได้แล้วค่ะเด็กๆ นี่ไงคะ ได้แล้วหนึ่งอัน เด็กๆจะทำกี่อันก็ได้นะคะ ได้แล้วนะคะเด็กๆ ต่อไปเราจะนำไอติมของเราเนี่ยไปทอด ขั้นตอนนี้เด็กๆต้องระวังนะคะ เพราะว่าค่อนข้างอันตราย ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยดูให้นะ อืม ได้แล้วค่ะ นี่ไงคะเด็กๆ ไอติมทอดของเรา อยู่ด้านในขนมปังแบบนี้ ไว้กินตอน แก้ร้อนได้นะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปทานกันดีกว่าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไอติมทอดของครูป้อมง่ายไหมคะ เด็กๆสามารถทำกับคุณพ่อคุณแม่ได้ในเวลาว่างได้เลยนะคะ วันนี้หมดเวลาของครูป้อมแล้ว แล้วมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า บ๊ายบายค่ะ